สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเป็นสุดยอดเครื่องรางอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่ศิลานะครับ นั่นก็คือหนุมานหมื่นหินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อเงิน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า องค์ องค์นี้หมายเลข เจ็ดหกสอง หนุมานหมื่นหินรุ่นแรก ที่ระลึกในงานบุญประทายข้าวเปลือก ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จาก อักขระยันต์หนุมานหางเจ็ดขด แห่งเจ้าคุณหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สู่เครื่องรางหนุมานหมื่นหินรุ่นแรก หลัง แห่งวัดพระธาตุหมื่นหินปลุกเสกโบสถ์มหาอุดรุ่นแรก เสกเดียวเข้มขลังยิ่ง หลวงปู่ศิลาเสกประคำผู้วิชาเอก รุ่นหนุมานหมื่นหินจัดสร้างถวายงานโดยมรดกสยาม หนุมานผู้มีฤทธิ์มากและมีฤทธิ์เต็ม ตามตำราหนุมานถือกำเนิด จะกระโดดออกจากปากมารดา มีขนาดตัวเท่ากับเด็กอายุ สิบหก ปี มีสี่หน้า แปดมือ หาวเป็นดาวเป็นเดือน จากการพิจารณาหนุมานหมื่นหินตรงตำราจะด้วยความบังเอิญหรือความตั้งใจของทีมผู้สร้าง สิ่งนี้ก็คือเอกลักษณ์ที่จะเป็นตำนานหนุมานผู้มีฤทธิ์มาก หากศึกษาประวัติหนุมาน จะทราบว่าหนุมานโดนสาปให้มีฤทธิ์เหลือเพียงครึ่งเดียว ก่อนที่จะพบพระราม เมื่อพบพระรามจะมีฤทธิ์กลับมาดังเดิม มาตามลักษณะของหนุมานหมื่นหิน คือหนุมานผู้มีฤทธิ์เต็ม เพียงจิตระลึกถึง เพียงจิตศรัทธา ก็จะพบปาฏิหาริย์หนุมานแต่ละตนจะต่อโค้ดตอกหมายเลขกำกับ มีวรรณะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน รุ่นนี้ออกแบบได้สวยงดงามเข้มขลัง ควรค่าแก่การบูชานะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นหนุมานนั่งจับเข่านะครับ สวยงดงามมากๆครับ ออกแบบได้สวยมากเลยนะครับหนุมานรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ ใต้ฐานก็จะอุดด้วยผงตอกหมายเลข เจ็ดหกสอง ตรงนี้ก็ปรากฏว่าวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ด้านหลังก็จะมีคล้ายๆเป็นหน้าซ้อนอีกตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ องค์นี้สภาพสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชานะครับ ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ